ทำบุญร่วมกันกับพระอาจารย์
ครับเมื่อนี้ก็วันพระเนาะครับเมื่อน้อยแอดมินก็จะพาท่านผู้ชม
เออมีหน่อยก็ใส่หน่อยบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทก็ได้
ไปชม
บ่ได้ว่าศรัทธาหน่อยศรัทธาหลายมันมาโฮมกันมันก็เป็นหลายเองตามกำลังศรัทธาของพ่อญาติโยมเนาะ
วันพระครับอยู่วัด บ้าน ด่านเม็กเนาะครับ
บ่แม่นว่าใส่หลายเกินตัวเจ้าของก็บ่ได้เด้บ่ดีเออ มีอยู่ร้อยเดียวไปยืมหมู่มาใส่ให้มันเป็นห้าร้อยมันก็เป็นทุกข์เจ้าของเป็นบาปใส่ตามกำลังศรัทธาแรงศรัทธาที่เจ้าของมี ก็คือร่วมกับอาจารย์อาจารย์กสิ ออกซอยคือกันคือสื่อเทียนเข้ามาเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือองค์พระประธานของเฮาอยู่ในศาลากันเปรียญ เออเพราะว่าสิเป็นยุกุฏิอาจารย์อาจารย์ก็สิจุดสวดภายในสามไตรมาสสามไตรมาสคือหยังคือสามเดือนเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็ร่วมกัน เออมีหน่อยออกหน่อยมีหลายออกหลาย
กำลังจัด พระเขานะครับ เมื่อที่ญาติโยมมาจังหันหลายครับเมื่อนี้
เฮ็ดบุญหน่อยก็ได้บุญเฮ็ดบุญหลายก็แฮ่งได้บุญ
อยู่บ้านด่านเม็กเนาะครับอยู่วัดป่าด่านเม็ก
หลาย
ครับเมื่อนี้ก็เข้าพรรษาเนาะครับเนาะ วันเพ็ญสิบห้าครับเนาะครับเมื่อนี้เนาะ เมื่อนี้เป็นวันเข้าพรรษาเนาะครับเมื่อนี้
สำหรับปัจจุปัจจัยที่ร่วมกันทำบุญซื้อเทียนเฮามาจุดถวายบูชาพระพุทธเฮาในบาทสีดำเด้อได้หน่อยได้หลายก็สิให้คณะกรรมการเพิ่นลงไปซื้อเทียนขึ้นมา เออเฮาได้หลายเฮาก็ซื้อเหลี่ยมใหญ่เนาะซึ่งเทียนก็มีราคาพอสมควรคันเหลี่ยมใหญ่มันก็หลายบาทอยู่ อ้าวพากันคอยจัดคอยเฮ็ดไปเนาะญาติโยมเพิ่นก็สิขึ้นมาเรื่อยๆมาร่วมกันทำบุญอนุโมทนาจะได้บุญเด้ทานกับข้าวกับน้ำเออทานของเล็กๆน้อยๆก็ได้บุญ เออเพราะว่าสิเป็นน้ำเพราะว่าสิเป็นหยังก็ได้บุญเบิดเพิ่นเข้าพรรษาพระเพิ่นสิจำศีลเล็งปฏิบัติของเพิ่น เออคือสามเดือน เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสก็ถือเป็นเรื่องที่ดีที่พ่อญาติโยมจะได้มาร่วมถวายสิ่งของต่างๆมาร่วมทำบุญ ใน วันพระและวันเข้าพรรษาเพราะมันต่อเนื่องกันสองมื้อเนาะ แต่สำหรับพระประธานพระพุทธเมตตาธรรมของเฮาสามปางคุณสร้างเพิ่นก็ได้ขึ้นมาเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์เทิงสีเทิงหยังเนาะ ทางเจ้าภาพกรุงเทพก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เพิ่นมาจองปั้นพญานาคสององค์ แต่ว่าสียังคุยกันบ่ได้อาจารย์อยากได้สีดำกับสีเขียวพระเจ้าอยากได้สีเงินกับสีทองเออยังบ่ทันคุยกันรายละเอียดแต่ว่าพระเจ้าตกลงแล้วล่ะ เออ เฮาก็จะได้คุยรายละเอียดกันหลายอยู่ก็ เฮาก็บ่ได้ท่านนั้นเน้นจัดงานเนาะเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันหลาย แต่แม่นจัดงานบวงสรวงก็คือสิเป็น พุ่นละหลังๆโรคโควิดมันซาแล้ว ปีสองปีเฮาก็บ่ว่าแต่ว่าเฮาได้สร้างได้บูรณะไว้ เออ ตอนนี้ก็เซฟเจ้าของเนาะโรคโควิดระบาดพญาติแม่โยมก็พยายามใส่แมสใส่หน้ากากเด้อเขามาร่วมกันได้หลาย มันอันตรายอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่อันตรายเด้
ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็แรมสิบห้าค่ำเนาะครับมื้อนี้เข้าพรรษา เป็น แปดสองหนเนาะครับมื้อนี้เนาะ ปีนี้ก็เป็นแปดสองหนปีนี้ครับ ถ้าแม่นเอิ้น เดือนไทยก็ เป็นเดือนสิงหาแล้วครับช่วงนี้ครับเดือนนี้ก็เดือนสิงหา ครับมื้อนี้ก็สิมาจำพรรษาอยู่ วัดป่าด่านเม็กเนาะครับปีนี้ครับ
อ่ะโยม โยมแม่ไพ่มาจำศีลบ่มื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้เด้อล่ะเริ่มแต่มื้อนี้ มื้ออื่นก็ลงมาเด้อผู้ใดว่างก็จะให้ พระเพิ่นสันข้าวเช้าก็ให้ทำวัดย่อ ทำวัดย่อ ก็มารับศีลก็ทำวัดย่อทำบุญอีกมื้อนึงก็ถือเป็นมื้อที่ดีก็สิเริ่มพาพ่อญาติโยมทำวัดย่อยามมื้อเช้า ก็คือทำวัดย่อไปพร้อมพระเพิ่นสันข้าวไปพร้อม ยามมื้อแลงก็อีกรอบนึง เออ บูชาดอกไม้ธูปเทียนพระรัตนตรัยพร้อมกันกราบ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะสาธุสาธุสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทา มิภันเต
ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาว่าตามเด้อ พุทธภะคะวะ อิมัง สุปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกัง วะลัง พุทธัสสะ บูเชมา สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาปฏิบัติตามสมาธิ รับขึ้นไปใช่ไหม เอาบานี้ตั้งใจติดกล่าวคำ ใส่บาตรยกของขอไปของขอมันเด้อ พุทธังสรณังคัจฉามิ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิ พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา สังฆังสรณังคัจฉามิ พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา เรายินดีในทาน การให้ของ ขอจงให้สำเร็จ อาสวะไขย สิ้นไป ด้วยเครื่องแห่งดองสันดาน นิพพานังปัตริโยโหตุ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะ พยาวหัง สุโขโหตุ สาธุ สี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 ไสยมังคลาวิเศษ ปางมาปูเที่ยวเทศในวัฏสงสาร ท่านผู้สั่งสมภารภาวนาธรรมบ่ได้ขาด เชิญเจ้ากูจงลงมาเอาเขาบิณฑบาตจากคุ้งขาทั้งหลาย ทั้งหญิงชายใหญ่น้อยหากผู้ใดเอาเขาใส่บาตรหยาดน้ำคำจังหัน ขอให้ลูกข้าเทวดามเหสักลักเมืองพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราช พร้อมท้าวจักรบาททั้งเสทั้งนางธรณีผู้เป็นเขาผู้เป็นเงาคือศรัทธา ขอจงลงมาอนุโมทนาดอมคุณค่าทั้งหลาย ขอให้หายปาปังอย่าได้เป็นบาปขอจะได้ทุกข์จากไกลเข็นใจ ขอให้เห็นหน้าปริยะเมตไตรผู้เลิศแล้วขอให้ถึงเมืองแก้วและเมืองทอง ที่ผุงกาทั้งหลายได้มาทำบุญทำทานขอให้ถึงพระนิพพานทุกคนทุกคนก็กาเถิด เอาเปิดบาทใส่บาท ใส่บาทก่อน
ปัจจุปัจจัยที่สิร่วมซื้อเทียนเนาะอาจารย์อาตมาก็สิให้คณะกรรมการเพิ่น ซื้อเทียนมาเพิ่มเติม อาจารย์ก็สิร่วมทำบุญอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เออ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะ อาจารย์ก็สิร่วมเออขาดบาทหนึ่งก็บ่เป็นหยังถือว่าเอาไม้เอาเลขมงคล เออซื้อเทียนมาเพิ่มไว้เพราะว่าสามเดือนนี่มันบ่แม่นระยะเวลา เข้าหนึ่งเข้าเดียวสวดมนต์เช้าสวดมนต์แลงก็ถือว่าเทียนก็ใส่เปลืองพอสมควรเนาะ ก็ใส่เทียนหลายพอสมควรสามไตรมาส ผู้ใดสิร่วมกับอาจารย์ทำบุญก็เชิญได้เนาะที่บาทดำๆเด้ออย่าไปลงบาทอาจารย์เด้อใส่บาทดำๆ
เอาใส่หน่อย ว่าอันเดียวกัน เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว บาทใดแล้ว บาทใดแล้ว ย่างไปลูกเอาเข้าเลยนะ
ก็ตามจิตศรัทธาเนาะบาทสองบาทสี่บาทห้าบาท ก็ ร่วมกันทำบุญสร้างอานิสงส์กันไว้ร่วมกันไว้ไหนๆก็ได้ขึ้นมาพัฒนาได้มาจำพรรษาในบ้านวัดบ้านนันเมฆแล้ว ก็ร่วมกันสร้าง บารมีคือสร้างบุญร่วมร่วมกันไว้ เนาะ
มือเด้อเริ่มมือเด้อถ้าผมสันเขาแล้วที่เจ้าเอาเลยทำวัด ก็ต้องแปลก็ได้ทำวัดธรรมดาแต่ว่าแปลนะ แปลนะมันสิฟังรู้เรื่องกว่า ฮอดสังฆังมันบ่หล่นหรอก บ่แปลก็ บ่แปลก็เอา แล้วแต่ แต่ว่าให้เฮ็ดยามมื้ออื่นให้เริ่มแต่มื้ออื่นให้พากันเฮ็ด
สังฆทานก็ตั้งไว้หน้าเจ้าของซะก่อนเด้อมันจังบ่อังกันก็คือจับของไผของมันซะก่อนเวลาเพิ่นพากล่าวคำถวายเรียบร้อยแล้วก็จังเอามาถวายอาจารย์อาจารย์ก็สิมีผ้ารับอยู่เนาะ ผ้ารับกับของต่างๆก็เข้ามาถวายบ่ว่าสิเป็นคุณโยมแม่ญิงคุณโยมผู้ชายก็มาถวายได้ คือมาย่อพร้อมกันเบิดครอบครัวก็ดีก็เป็นสิริมงคล เออเอาไปจับซะก่อนเพราะว่าย่านมันอัง ท่านน้ำท่านหยังต่างๆ มันจังบ่อัง ซั่นมันหลายวัดเฮาศาลามันน้อย เอาบาทเงินก็เอามาตั้งเรียงกันไว้เอามาบาทเดียวเสียง
จะวรัญจะจัตธรรมเทศนายาจามะ อวิปติสาตุโนทานังอนุตตริสามิ
อ่ะผู้ใดสวดอิติปิโสพระหุงได้ก็ร่วมกันสวดเพื่อเป็นสิริมงคลต่างๆเนาะ นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะ